สวัสดีทุกคน พบกับเราอีกแล้ว วันนี้ เราพาทุกคน อ้าว มาดูบรรยากาศ ฝนตก หลังจากฝนตก เบิ่งมืดฝนมาแล้ว เอฟ ซี ตอนนี้เสียงฝนกำลังมา บรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ถนนหนทาง ถนนชนบทลาวเฮา เดินป่า รีบกลับที่พักด่วน เพราะว่าฝนมาแล้วตอนนี้ ไม่มีเสื้อกันฝน โทรศัพท์ก็จะเปียกเนาะ ฉะนั้นเราต้องรีบกลับ เฮาแนมออกไปทางทางหน้าค่ะ อู้ ขี้ตมขนาดเลย เลอะเทอะ ไปยากมายาก บัดยามแล้งผัดขี้ฝุ่น ยามฝนผัดเป็นขี้ตมโคลนเนาะ แตกต่างกัน ไม่มีทางยางเรียบง่ายเลย เสียงรถ รถวิ่ง ถนนฝั่งลาวเราก็มีแต่ประมาณแบบนี้แหละ เอฟ ซี อันนี้ยังดีได้นี่ได้ แถวนอกออกไปแฮ่งติ๊กเลย เที่ยวยากเนาะ โอเค เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาเลาะดูบรรยากาศ ฝนตก ธรรมชาติ วิวภูเขาสวยๆ เนี่ย ไผมีเฮือนแถวนี้นะถือว่าโชคดี ตื่นเช้ามาไขประตูหน้าบ้านออกมาก็เจอภูเขา ดินแถวนี้ราคาแพง ซื้อบ่ได้ดอก เขาไล่เป็นเงินบาท สี่ห้าแสนบาท ยี่สิบคูณสามสิบนะ เอฟ ซี แพงแล้วนะ เป็นเงินกีบแฮ่งสิแพง โอเค เอฟ ซี สาวยู้ก็มาถึงที่พักละ รีบก่อนฝนกำลังจะมา พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย